กลับมาพูดคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะยังมีความรู้รอคุณผู้ชมอยู่อีกเพียบเลยนะคะขออนุญาตเริ่มต้นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านคำถามแรกเลยค่ะคุณหมอคะ
ครับ
คำถามแรกค่ะคุณยายอายุ75ปีแล้วค่ะโอ้นะคะท่านเนี่ยทานอาหารไม่ค่อยได้แล้วค่ะเพราะว่าเคี้ยวลำบากเวลาทานก็บ่นว่าท้องอืดเป็นประจำเลย
อืม ครับ ครับ
มันเกี่ยวกับฟันที่บดเคี้ยวอาหารได้ไม่ดีหรือเปล่าคะถ้าเกิดเกี่ยวเนี่ยควรจะดูแลคุณยายวัยนี้อย่างไรควรทานอาหารประเภทไหนคะ
อืม ครับ
อืมก็ต้องไปดูว่าไม่ค่อยทานอาหารเพราะว่าเคี้ยวลำบากเนี่ยอาจจะเป็นเพราะมีปัญหาเรื่องฟัน
อืม
ครับ
เออถ้าเกิดว่าให้ก็คือไปให้ทันตแพทย์เช็คค่ะถ้ามีปัญหาเรื่องฟันก็แก้ตรงนั้น
อืม
เพราะว่าพอทานแล้วย่อยไม่ดีก็ท้องอืดอันนี้เรื่องปกติ
อ
ครับ
ที่บอกเมื่อกี้ก็คือมีปัญหาท้องอืด
ืม
ครับ
อืม
นะคะแล้วก็ไปให้ทันตแพทย์เช็คถ้ามีอะไรต้องทำฟันปลอมต้องทำก็ทำฟันปลอมต้องแก้ก็แก้
ครับ
อืม
ค่ะแล้วก็ถ้าช่วงนี้ทานอะไรที่ย่อยง่ายๆพวกของอ่อนๆไม่ต้องเคี้ยวเยอะอะค่ะบางคนเขา
ครับ
อืม
บดให้เลยด้วยซ้ำไป
อื
เออจริง
บาง
ม
นะ
คนนะแก่มากๆเขาบดเลยจะได้สารอาหารครบ
อืม ที่เขาบอกว่ายิ่งแก่จะยิ่งเหมือนกลับไปเป็นเด็กเด็กๆแล้วกินกล้วย
ครับ
จริงๆเลย
บดอย่างนี้ไงพี่ตั้ม
จริงๆเลย
ครับ
อืมจริงๆ
อืม
อืมอืม
ครับ
ที่บ้านหนูก็เป็นนะ
อืม
คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบ
ก็บดเลย
เออคือไม่งั้นมันจะ
ใช่
คือเขาเองก็ทรมานอะที่เขาเคี้ยวไม่ได้
เขาเคี้ยว
ใช
อะไรอย่าง
ไม่ได้เขา
่
เงี้ย
ก็แย่แล้ว
แต่เขาก็ยังอยากกินไงนึกออกมาเออก็ดีเหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านนี้ไปพบคุณหมอก่อนเพื่อที่จะแก้ไข
อืม ครับ ครับ
ใช
ปัญหาเพื่อที่จะช่วยทำให้การเคี้ยวไม่ได้เนี่ยมันดีขึ้น
่ ใช่
ครับ
นะคะหลังจากนั้นตัวช่วยอีกตัวช่วยหนึ่งก็คือรับประทานอาหาร
ใช่
ครับ
อ่อนๆนะคะ
อืม
จะช่วยได้
อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเลยคุณหมอ
โอ้พวกเนื้อเหนียวเหนียวน้ำแข็งถั่วอะไรแข็งแข็งไม่เอาแล้ว
ของแข็งๆของเหนียวๆ
พอเหอะ
ปลาหมึกเหนียวเหนียวอะไรไม่เอา
อย่าทาน
ไม่เอา
แล้วใช่
นะครับ
แล้วนะคะเออเอาเป็นอาหารอ่อนๆแทน
เดี๋ยวท้องอืดอืม
ได้ครับ
ค่ะ
คำถามต่อมาครับคุณหมอครับคุณพ่ออายุ70ค่ะ
อืม
มีอาการปวดฟันตุบๆนะครับดิฉันพาไปหาหมอแต่ท่านไม่ยอมไปบอกว่าแก่แล้วจะปล่อยให้หลุดก็หลุดไปเถอะแต่ปรากฏว่าเป็นอย่างนี้มานานเกือบปีแล้วก็ไม่หลุดสักทีควรจะถอนทิ้งดีไหมคะผู้สูงวัยควรจะมีฟันสักกี่ซี่เพื่อให้มีชีวิตตามปกติได้ครับ
อืม อืม อืม
อืมปวดฟันตุ๊บๆนี่ น่าจะเป็นเรื้อรังก็คิดว่าอย่างเงี้ยแต่เคสอย่างเงี้ยควรจะพาไปพบทันตแพทย์ ให้ดูเพราะว่าถ้าเก็บได้เราก็เก็บ
อืม
แต่ถ้าเก็บฟันซี่นั้นไม่ได้ก็คือต้องถอน
ครับ ครับ
ถอนแล้วก็มาดูอีกว่าจำเป็นต้องใส่ฟันไหมถ้าใส่ฟันจะเป็นแบบไหนพาไปพบแต่ถามประเด็นคือคุณพ่อไม่ยอมไปพบทันตแพทย์
ครับ ครับ ด้วยความที่คิดว่าปล่อยให้มันหลุดไปเองแต่บังเอิญไม่หลุดไงครับ
มันไม่หลุดอะสิเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วเพราะปีหนึ่งแล้วต้องพาไปแล้ว
งั้นต้องพาไป ถึงเวลาแล้วครับ
เออเรา
ปีหนึ่ง
ค่ะ
ต้องเราลูกหลานต้องมีวิธีหลอกล่อเหมือนกันนะ
แล้วอ่ะ
บางทีก็ต้องดุ
อืม
นิดนึงบางที
เออ
ครับ
ก็ต้องมีบ้าง
ต้องหลอกล่อ
ครับ
ใช่
จริงๆพี่ตั้ม
ต้องพาไป
บางบ้านก็เป็นนะเช่นแบบว่า
เป็นค่ะ
สนิทกับหลานคนนี้
อ่า
ต้องให้หลานพูด
ต้องให้คนนี้เป็นคนพา
ต้องให้หลานคนนี้เป็นคนพาไป
ใช
ไปต้องให้ห่ลานคนนี้อ้อน
ครับ
อ้อนวอนไปเป็นเพื่อน่
ใช
ครับ
ไปนั่งอยู่ด้วยแบบโอ
ค้รับ
ยทุกวิถีทาง
ต้องเทคนิคเยอะนะคะคุยกับคนผู้สูงอายุเนี่ยเทคนิคเยอะนะ
ครับ มีความอ่อนไหว
ใช่เอาไว้
ต้องดูแลดีๆ
ก็ให้ใจเย็
จริงๆจริงๆ
ใจเย็น
นๆ
จริงๆ
คิดกลับกันเหมือนตอนเราเป็น
ๆครับ
ใช่
เด็กอะแล้วเขาต้องหลอกเราไปหาหมอฟันเหมือนกันเลย
ถึง
อารมณ์
พี่ตา
เวลาละ
เดียวกันอารมณ์
ถึงเวลา
มีทั้งยางลบมีทั้งลูกโป่งเอามาล่อกันสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ
เดียวกัน เอออารมณ์เดียวกัน
ครับ
เออนะ
ยาก
ครับคุณหมอ
คะเพราะฉะนั้นใจเย็น
อืม
คุณหมอครับแล้วอีกส่วนหนึ่งที่ท่านผู้ชมถามมาว่าแล้วผู้สูงวัยเนี่ยต้องมีฟันอย่างน้อยสักกี่ซี่ครับเพื่อใช้ชีวิตปกติได้
ๆเออ
มีเท่าที่เคี้ยวได้
มีไหมครับ โอเคคือ
หรือมีเท่าที่เราใส่ฟันได้
ครับ
อ
ใช
ให้สามารถที่
่
ืม
จะเคี้ยวหรืออย่างน้อยก็คือเติมฟันให้เคี้ยวให้ได้
ใช่หรือบางคนเขาไม่มีเหลือเลยสักซี่ก็คือต้องไปทำฟันปลอมทั้งปาก
ครับ ครับ
อื
ให้เคี้ยวได้
เพื่อให้เคี้ยวได้
ม เออโอเคค่ะ
ใช่
อืม
คำถามข้อต่อมานะคะผมกำลังหาซื้อแปรงสีฟันให้กับคุณแม่ครับเนื่องจากท่านอยู่ในระหว่างการรักษาโรคปริทัน
ครับ
โรคอะไรคะคุณหมอ
อืม
โรค
ครับผม
วิ
เหงือกนี่แหละ
อ๋อโรคเหงือกวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องในผู้สูงอายุที่เป็นโรคนี้ควรแปรงอย่างไรและลักษณะแปรงสีฟันควรมีลักษณะอย่างไรยาสีฟันควรจะเน้นสมุนไพรหรือฟลูออไรด์เออ
โรคเหงือกนะครับ อืม
ตรงนี้ก็
แปรงอย่างแปรงเป็นยังไง
แปรงยังไง
ครับ
วิธีการแปรงยังไง
วิธีแปรงยังไง
ครับ
ยาสีฟันเป็นยังไง
ยาสีฟันยังไงเอาข้อแรกก่อนนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือถามว่าแปรงยังไง
ค่ะ
ครับ
แปรงยังไงก็คือเวลาแปรงเนี่ยเขาเรียกเป็น modified Bass technique ก็คือเอาขนแปรงเนี่ยแตะกับเหงือกตรงรอยต่อเหงือกกับฟัน แล้วขยับแล้วก็หมุนขึ้นคือต้องให้โดนเหงือกนิดนึงไม่ใช่แปรงแต่ตัวฟันนะเราต้องให้
ครับ ครับ
อืม
โดนเหงือกนิดนึงแล้วก็ฟันบนเราก็เหมือนกันแล้วเราปัดลง
ครับ
คือให้โดนเหงือกเบาๆนิดนึงแล้วเอาให้ทั่ว
อืม
นะคะแปรงให้ครบทุกด้านตอนนี้
ครับ
คำถามต่อไปคือลักษณะของแปรงสีฟัน
ค่ะ
ครับ
ก็ให้เป็นอะไรที่นิ่ม
อืม
อืม
ครับ
เป็นแบบนิ่มๆ
ขนนิ่มเข้าไว้
หลักการสำคัญครับ
ขนนิ่มเข้าไว้ใช่
อืม
แล้วส่วนยาสีฟันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนี้มันจะมีออกเยอะมากเลยนะในซูเปอร์มาร์เก็ตคือ
ครับ
ค่ะ
อันนี้สำหรับเหงือกอันนี้สำหรับเสียวฟันอันนี้สำหรับ whitening อ่ะมันเยอะ
โอ้ยมันแบบว่า
สารพัดเลยครับ
มาก
ค่ะ
ผม
เอาตัวที่เขาเลือกบอกว่ารักษาเหงือกความจริงสำหรับหมอมันไม่ได้แตกต่างกันแต่หมอว่าก็ลองดูไปใช้ที่เขาบอกว่า
กำลังจะเรียนถามพอดีมันเป็นเรื่องทาง marketing มาหรือจริงมันมีผลจริงๆฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันอันเนี้ยแต่คิดว่าก็ลองไปเลือกตัวที่เขาบอกว่าสำหรับคนเป็นโรคเหงือกดู
อ๋อ ครับ โอเค
ก็ต้องลองดูได้
นะคะ ใช่ต้องไป
ครับ
จริงๆอย่างที่ท่านผู้ชมท่านนี้ถามมาคือมันไม่ได้สำคัญว่าเน้นสมุนไพรหรือเน้นฟลูออ
ลองดู
อืม
ไรด์
ครับ
อืม
หรืออะไรถูกไหมคะ
ใช่มันเน้นกับเราอะแปรงได้ถูกต้องหรือเปล่า
เพราะว่าจริงๆแล้วไม่อันนี้มดเป็นความเห็นส่วนตัวนะคะคุณหมอมดมองว่าแปรงฟันเนี่ยมันหลักการวัตถุประสงค์คือต้องการทำให้ฟันและช่องปากสะอาด
ใช่แล้วใช่แล้วคุณมดนั่นน่ะถูก
อืม ครับ
ถูกมาอันนี้คือแกนหลักอะไรก็ตามที่ทำให้ฟันฉันสะอาดเลือกอันนั้น
ต้องเลยใช่ ใช่ ใช่
ถูกต้อง
อันอื่นเป็นกิมมิค
ใช่ ใช
ครับ
่
แล้วแต่รสนิยมแต่ละคนจะมีกากเพชรมีอะไรก็ทำไป
ชอบอะไรก็ว่ากันไป
เอออันนั้นเป็นแบบ
นึกอ
<laughs>
ว่าอย่าง
อกไหม
เออเฮ้ยอันนี้น่าทำนะฮะเออ
อื่นไปแล้ว
เออ
สีฟัน
<laughs>
ดีมะ
แล้วมีกากเพชรไอเดียดีมากเลย
โอ้ดีจังเลยฉันเปิดบริษัทดีกว่าใครจะซื้อ
<laughs> โอ้โห
จดลิขสิทธิ์ก่อนเลย
บ้างเนี่ย
เออ
นะคะ
นะ
ไม่เร็วเลยหาคนซื้อก่อนนะ
เอ
เออ
เออ
อ
นะคะคุณผู้ชมลองเลือกดูนะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับวิธีการแปรงแล้วก็การทำให้ช่องปากสะอาดที่เหลือเนี่ยเป็นแล้วแต่ความชอบความ
ครับ
ใช่ค่ะ
พึงพอใจของแต่ละท่านมากกว่า
ใช่
ครับผม
นะคะ
ครับคำถามต่อมาครับคุณหมอครับ คุณตาอายุ 73 ครับ
อืม
ชอบแคะซอกฟันด้วยไม้จิ้มฟันเป็นประจำ
โอ้ยเป็นภาพติดตามากเออ
โอเค ฟันเพราะฟันท่านซี่ห่างออกกันไปเรื่อยๆคงแคะด้วยไม้จิ้มฟันเนี่ยนะครับบางซี่ก็โยกแล้วก็เกมันเป็นการทำความสะอาดที่ดีไหมครับกลัวท่านจะเป็นโรคืเหงือกครับมีอะไรแนะนำไหมครับ
อา อ ม
ไม้จิ้มฟันเนี่ยมีข้อดีและมีข้อเสีย ถ้าใช้ถูกวิธีเนี่ยมันก็ดี
ครับ
แต่ส่วนมากเนี่ยที่เป็นก็คือว่าแคะจนเหงือกร่น
ครับ
อ๋อ
แคะจนฟันห่าง
ครับ
นะคะ มันมีวิธีของมันแหละ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า
ครับ
คือถ้าดูจากว่าคุณตาอายุ 73 แล้วเป็นถึงขนาดนี้แล้ว
73 แปลว่าใช้มานานมาก
คงใช้มานานมากแล้วก็ลองไปเปลี่ยนใช้พวกแปรงซอกฟันนะคะ
ครับ ครับ
อื
มันจะแปรงเป็นแปรงคล้ายๆแปรงล้างขวดเล็กๆสำหรับทำความสะอาด
ม
มองเห็น
ซอกฟันตัวนั้นน่ะ
อื ม
จะ work กว่านะ
น่าจะดีกว่าไม้จิ้ม
จะช่วยกว่า
จะดีกว่า
ฟันเนาะไม้จิ้มฟันทิ่มเดี๋ยวก็เจ็บอีก
ครับ
ใช่ บางทีเหงือกเป็นแผลด้วย
อืม
ใช่นะคะลองค่อยๆปรับนะคะให้ท่านลองเปลี่ยนดูคำถามข้อต่อมาค่ะโอ้คำถามนี้เจอบ่อยค่ะคุณหมอคะคุณพ่ออายุ63บ่นเสียวฟันบ่อยๆบางครั้งสงสัยว่าแกเสียวฟันจริงๆหรือบ่นไปเรื่อยๆเพราะว่าทานอะไรก็บ่นว่าเสียวฟันดื่มน้ำยังบ่นเลยอยากรู้มากเลยครับว่าผู้สูงอายุมีการเสียวฟันได้ง่ายกว่าหนุ่มสาวจริงหรือไม่แล้วแก้ไขได้เหมือนอย่างที่ยาสีฟันโฆษณาหรือเปล่า
ครับอืม ครับ ครับผม อืม
ที่บอกว่าในผู้สูงอายุเนี่ยฟันใช้มานานมากค่ะ
ครับ
ก็จะมีตั้งแต่ฟันสึก คือตัวฟันเองด้านบดเคี้ยวก็สึก
อืม
คอฟันแปรงมานานจนสึก
อืม
ครับ
เหงือกก็ร่น
ครับ
อืม
ตอนนี้เวลาเหงือกร่นเนี่ยรากฟันเนี่ยมันจะเซนซิทีฟ มันจะเสียวมากกว่าตำแหน่งที่มีตัวฟันนะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นรากฟันที่โผล่มันจะทำให้เสียวฟันง่าย ก็คือผู้สูงอายุเนี่ยมีครบเลยที่จะทำให้เสียวฟันเหงือกร่นฟัน
อื ม <coughs> ครับ
อืม
สึก คอฟันสึก หรืออาจจะมีผุด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่ที่ถามว่าเวลาแปรงแล้วยาสีฟันเนี่ยเหมือนในโฆษณาไหม
อืม
ยาสีฟันที่เขาเคลมว่าเป็นตัวช่วยลดอาการเสียวฟันบางตัวก็ได้ผลจริงอะค่ะ
ครับ
อื
ครับ
ก็เลยต้องไปดูแต่เวลาพวกยาสีฟันกลุ่มนี้มันจะมี
ม
ครับ
ข้อก็คือเวลาใช้เนี่ย ให้ทิ้งไว้ในปากนานๆนิดนึง
อ
อืม
คือถ้าเราแปืรงปุ๊บบ้วนปั๊บมันยังออกไม่ทันออกฤทธิ์เลย
ม ครับ
แล้วมันก็ไปแล้ว
อืม
ครับ
สำหรับหมอเนี่ยจะบอกคนไข้ว่าถ้าอยากให้ได้ผลจริงๆเนี่ยนะก็ต้องทิ้งไว้ในปากแบบ แปรงฟันอาบน้ำเสร็จค่อยบ้วน คือให้เวลาเขา
ก็เป็น10 นาทีเนาะ
อาบน้ำนานเหมือนกันเนาะ
ครับครับหรือเปล่ามันคว
ใช่
<laughs>
รจะเป็นสักกี่นาทีหรือไง
มันน่าจะสักไม่รู้คนเราอาบเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าคือให้มันอยู่นานๆนิดนึงเพราะว่าเขากว่าจะออกฤทธิ์น่ะบางทียังไม่ทันออกฤทธิ์บ้วนไปแล้ว
ไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้น ครับ
อ
ครับ
แต่ถามว่ามันได้ผลเยอะไหมไอ้
ืม
ก็มีส่วน
ยาสีฟันกลุ่มนี้มันก็มีส่วนแต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
มันก็เกี่ยวกับอย่างเช่นเราแบบกินเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
ใช่เปรี้ยวนี่ตัวทำเสียวฟันเลยแหละ
อ
อ๋อ
ื ม
แล้วอย่างบางทีแบบ ทานพวกผลไม้มาเสร็จๆเนี่ยนะคะอย่าเพิ่งรีบไปแปรงฟันให้เวลาทิ้งไว้สักชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วค่อยไปแปรงเพราะว่าเดี๋ยวนี้จะเจอเยอะคือทานผลไม้เสร็จแปรงฟันปุ๊บเสียวฟันเลย
ครับ
เป็นเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
มีกรดในผลไม้
อ
อ๋อื
ม
แต่ก่อนไม่ค่อยเจอเดี๋ยวนี้เจอบ่อยแล้วก็พอให้คนไข้ไป
ครับ
อืม
แก้ก็ใช้ได้ผลนะ
อ
อื
ื
ม
ม
แล้วถ้าทิ้งไว้สักพักนี่จะช่วยยังไงครับคุณหมอกรดก็จะ
มันก็อาจจะกรดมันจะลดลงบ้างใช
ลดไปแล้วก็คือ่
อื
หายไปแล้วกลืนผ่าน
ใช่
ม
ใช
น้ำลายแล้วอะไรอ๋
่
ค่ะคราวนี้คำตอบก็คือว่าท่านเสียวฟันจริง
อโอเค
ท่านเสียวฟันจริงๆค่ะท่านน่าจะเสียว
ครับ
ๆนะคะ
จริง
อย่าไปหาว่าท่านโกหก
ครับ
ๆไปพบทันตแพทย์หน่อยดีกว่า
นะ
ครับ
อาจจะมีผุหรือมีอะไรร่วมด้วยก็จะได้แก้ได้
ค่ะ อาอาการเสียวฟันเนี่ยทางการแพทย์แก้ได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
อืม
คือเสียวฟันเนี่ยมันต้องแล้วแต่ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรบางสาเหตุเนี่ยแก้ได้ง่ายเลยบางสาเหตุอาจจะแก้ยากหน่อยแต่ส่วนมากก็จะแก้ได้พยายาม
อืม อืม อา
ครับ
แก้ให้ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะพาคุณพ่อไปหาหมอดีกว่านะคะ
อืม ใช่ครับ
อืใช
ครับ
ค่ะ
ครับผมคำถามต่อมาครับคุณหมอครับคุณยายครับมักมีแผลในช่องปากบ่อยๆ
่
อืม
ส่วนใหญ่จะบ่นว่าร้อนในแล้วหายช้ามากทำไมคะ
อืม
เป็นร้อนในบ่อยๆครับ
เป็นร้อนในบ่อยๆ คืออย่างที่บอกนะคนสูงอายุเนี่ยจะเป็นอะไรง่ายอยู่แล้ว
อา
ครับ
โดนนิดโดนหน่อยก็เป็นแล้วเวลาเป็นเนี่ยหายช้าในเรื่องปกติเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าพูดว่าเป็นบ่อยๆเนี่ยนะแล้วหายช้าเนี่ย
ครับ ครับ
ไปพบทันตแพทย์นิดนึง
ครับ
นะคะเพราะแผลที่อยู่เรื้อรังไม่ดี
อ๋อ
อืม
แผลเรื้อรังในช่องปากไม่ดีหมดเลย
อะไรอะไรก็ตามที่เรื้อรังไม่ดีแล้วล่ะ
ไม่ดีหมดเลย
คือที่มันถ้ามันผิดปกติไปนิดหนึ่งแบบนานขึ้นหรืออะไรเป็นบ่อยขึ้นไปพบดีกว่า
ใช่ ไปพบเถอะไปพบเถอะใช่
ครับ
บางทีมันเราไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
อ้อ
ไปพบดีกว่า
ค่ะคำถามข้อต่อมาค่ะคุณป้าของดิฉันป่วยเป็นโรคเบาหวานค่ะดิฉันเคยทราบมาว่าหากขาดการดูแลที่ดีจะส่งผลต่อสุขภาพในช่องปากได้สำหรับผู้ป่วยโรคนี้มีวิธีการดูแลได้อย่างไรบ้างคะ
นะครับ
ผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยที่เราพบมากคือจะเป็นปัญหาโรคเหงือก
ครับ
อืม
เบาหวานนี่คือน้ำตาลสูงพอน้ำตาลสูงเนี่ยเหงือกอักเสบเนี่ยค่อนข้างง่าย ตอนนี้ถ้าเกิดว่าหมอแนะนำเลยคือ control เบาหวานเลยอะ control น้ำตาลมากๆเลยค่ะนี่ตัวสำคัญเลยเพราะว่าบางเคสเนี่ยเรา
อื ม
treat มากเลยนะก็แทบจะไม่ respond กับการรักษาของเราเพราะว่าเขาคุมน้ำตาลไม่ได้
อืม
อ
อ๋
ต้องพยายามืคุม
ม
อ
น้ำตาลนิดนึงแล้วช่วยกัน
ประเด็นอยู่ที่น้ำตาล
ช่วยนิดนึงใช่ช่วย
มันแบบมันไป
ครับ
นิดนึง
เกี่ยวเนื่องหลายอย่างไปหมดเลยเนาะ
ตัวนี้ทำเป็นโรคเหงือกอักเสบเยอะ
ครับ
แล้วหายากใช่ไหมคะ
เลยเบาหวานหายยากมากหายยากมากต้องช่วย
อ๋อ
อืม
กันคนไข้ก็ต้องช่วย control ระดับน้ำตาลตัวเองนิดนึง
ครับอืม
ค่ะต้องดูแลเรื่องโรคเบาหวานให้ดีอย่าให้มันแบบ
ใช่ อย่าให้มันน้ำตาลสูงๆอะค่ะไม่ดี
อุตลุดมากนะคะอา
ครับผมโอเคครับคำถามต่อมาครับผมคุณแม่อายุ60ครับฟันเริ่มดำ
อืม
ท่านไม่ได้กินหมากหรือสูบบุหรี่เลยนะคะทำไมมันดำได้และมีวิธีการทำให้ขาวขึ้นไหมคะเพราะว่าคุณแม่ไม่ค่อยมีความมั่นใจและไม่กล้ายิ้มเท่าไหร่ครับ
อืม
ไม่ได้กินหมากไม่ได้สูบบุหรี่แต่อาจจะไม่รู้ดื่มพวกน้ำอัดลมสีคล้ำหรือเปล่าหรือว่าอาหารบางอย่างนะคะพวกแกงบางอย่างมันก็ทำให้ฟันสีคล้ำได้ผลไม้บางตัวก็ทำให้ฟันสีคล้ำได้
ครับผม อืม อืม เป็นไปได้ ครับผม
นะคะแล้วก็มีสองอย่างคือมันดำจากอาหารที่เราทานแล้วมันไปเป็น
อืม
ครับ
สเตนติดอยู่กับฟันหรืออันที่สองมันดำจากตัวฟันเอง
ครับ
อ
อืม
ถ้าดำจากตัวฟันเองก็อาจจะต้องมีปัญหาเรื่องต้องไปรักษารากหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องไป
ืม
ครับ
ดูนะ
อ
อื
ื
มแล้วยาสีฟันจะช่วยไหมครับ
ม
ยาสีฟัน ส่วนมากมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง
ที่บอกว่าทำให้ฟันขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้ามันเป็นคราบไปติดยาสีฟันบางทีมันก็เอาไม่ออกนะ
แล้วพวกคลินิกที่เขาเขียนฟอกฟันขาวอย่างเงี้ยคุณหมอ
อืม อืม
ฟอกฟันขาวนั่นทำเนี่ยเปลี่ยนสีฟันเลย
อ
คือเปลี่ยนสี
อืมื
ม
แต่ว่ามันจะขาวขึ้นสักนิดนึงอะค่ะสองเฉดไม่ได้ขาวเป็นกระดาษอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่
แล้วอายุ60 ทำได้ไหมครับ
อืม
จริงๆก็ทำได้แต่ก็ต้องไปดูบางเคสบางเคส
อ๋อทำได้ ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับ
ไม่ได้อันตรายแต่ต้องดูเป็นเคสเคสไปค่ะ
ครับครับ ครับ อืม
เอาเป็นว่าถ้าไม่สบายใจไปหาหมอก่อนดีกว่า
ไปหาหมอก่อนดีกว่าใช
ครับ
จะได้รู้ว่าเป็นอะไร
่ ใช่อันนั้นดีที่สุดเลย
นะคะ
ครับ
คำถามข้อสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมคะคุณพ่อของผมไม่ค่อยทานอาหารเลยครับแกบ่นว่าปวดฟันใส่ฟันปลอมกินก็ไม่สะดวกเคี้ยวลำบากรู้สึกไม่อร่อยเวลาทานข้าวตอนนี้กลายเป็นโรคเบื่ออาหารนะคะ
ครับ ครับ อืม
คุณหมอมีวิธีช่วยเหลืออย่างไรให้คุณพ่อกลับมาทานอาหารได้เหมือนเดิมบ้างครับ
คือคุณพ่อเนี่ยใส่ฟันปลอมอยู่แล้วแล้วเคี้ยวไม่สะดวกต้องไปดูว่าหนึ่งคือมีปัญหาที่ฟันปลอมหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
ฟันปลอมอาจจะกระดกหลวมมีจุดสูงหรือว่าเจ็บ
ไม่พอดีอะ
ไม่พอดีใช่มีปัญหาที่ฟันปลอมหรืออาจจะมีปัญหาที่ฟันแท้ที่เป็นที่เกาะของฟัน
ครับครับ
อ
ปลอมก็ได้เพราะฉะ
ครับ
ืม
นั้นกลับไปพบทันตแพทย์ให้ดูแลแล้วก็แก้เรื่องฟันปลอมนิดนึงนะคะ
อืม
แล้วก็
ครับ
น่าจะดีขึ้นใช่ใช่
น่าจะดีขึ้น นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับความรู้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องฟันของผู้สูงอายุนะคะเอาไว้ดูแลคนที่เรารักที่อยู่ที่บ้านเรานะคะแล้วก็เป็นพื้นฐานในการดูแลตัวเองของคุณผู้ชมด้วยนะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะทันตแพทย์หญิงพิมสิริถุงสุวรรณค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอ
ขอบคุณ
สวัสดี
คะ
มากครับคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ